อันนี้ด่านใหญ่แน่เลยโหลดนาน
เทียบท่ามหานครเลยนะครับ
อืมนั่นแหละ
อืมกระตุกแน่นอนผมเลยสง
ผมยังโหลดไม่เสร็จเลย โอเคเรียบร้อย
อ๋อเรียบร้อยนี่คือเด้งออกเลยครับ
วิ่งเข้ามหานครเรียบร้อยครับ
โอเคผมโหลดไม่หายเลย
อ๋อ ผมกรุณารอสักครู่อยู่ครับ
โอ้ เลเวลอีกน่าจะอีกประมาณสามภารกิจ
มาแล้วมาแล้ว เรือผมอยู่ไหนเนี่ยเอ้าทำไมมันโผล่ตรงเนี้ย
โอ้ยตัวกระเด้งกระดอนกระตุก
โอเค อ่าจะรอด คุณเฟยมาผม
คุณอยู่ไหน
อ่าอยู่ตรงร้านค้า
ครับผมขอถอดชุดประดาน้ำแป๊บนึงครับ
อ่าได้ได้ได้ อ่า
คุณมิลิน
งั้น งั้นผมรอหน้าด็อกเลยกัน
ผมกำลังไปร้านค้าใช่ไหมครับ
ครับเออ
โอเคทางซ้าย
อยู่ตรงหน้าด็อกก็ได้ เห็นไหม โอเค
เห็นแล้วครับ
ได้อยู่เฉยๆนะเอาไปยศ
โอ้บวกห้าร้อยโอ้โหครับ
เออยังนิ่งยังไม่หมด โอเค ไปยศเต็มตัวเลยเรียบร้อยหมดแล้ว
ตัวอ่อนเลยตอนนี้ <laughs>
โอเคผมขึ้นนักการเมืองแล้วนะครับ
โหลดของ
กระสุนพร้อม
ไม่พร้อมยังไม่ทำอะไรเลย
โอเค
เพิ่งเข้ามานี่
เอ
โอเคนั้นเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีอะไรอัพไหมเรือ ดูลูกเรือด้วยอุ้ยอุ้ย รักษาลูกเรือทุกคนก่อน
ชุดประดาน้ำไปเก็บก่อน เมื่อมาดูตรงไหนนะโอ้ยเท่าไหร่ละ
ครับ
กดแท็บครับ กดแท็บแล้วก็คลิกที่ชื่อเรา
ก็ดู ดูจากเบอร์ว่า
ครับ นิสัยเป็นบ้า
อ่าฮะ
อ้าว
ฮะคุณนิสัยเป็นบ้าเหรอ
นิสัย
ใช่ครับ
แล้วตัวจริงอ่ะ
ตัวจริงก็ ปกติดีใช่ไหมฮะ
เอ้ยอย่างเงียบเลยครับพวกผมระแวง <laughs> คุณเฟย
อะอะไรนะครับ
อย่างเงียบสิครับพวกผมระแวง
อืม
เออ
โอเค อัพตัวอะไรเอ่ย อัปเกรดอะไรดี ประจุไฟฟ้าแล้วกัน
<laughs> ทำไมหันซ้ายหันขวาครับ
นะผมเหรอ
ใช่ครับ
จัดจัดของอยู่ครับจัดกระสุนในตัวอยู่
อ๋อ
โอเคเราอัปเกรดเรือสุดทุกอย่างแล้วนะครับ เออคุณเฟยจะเชื่อมรอบเรือไหม
รีไซเคิล
ได้ครับ
โอเคครับ
อ้าวแล้วทำไมไม่ไปซ่อมกับ เอ็น พี ซี อ่ะ
ฮะมันอ๋อจะได้ค่ารักษาไง
ซ่อม อ๋อ จะได้ปั๊ม skill
ครับ โอเคต่อไปก็ต้องดูเรื่องยา
อ้าวตรงนี้เปิดไม่ได้โอเค ทางนี้ก็ได้
อ้าว หล่นไปไหนวะเมื่อกี้อ๋ออยู่นี่ ใครเล่นน้ำตกอยู่แล้วครับเนี่ย
อ๋อผมผมเองครับ
อ๋อ ลืมปิดประตูใช่ไหม
อ๋อ ฮะ อยากเล่นน้ำตกก็ไม่บอก
เอ็นิสัยเป็นบ้านี่คือเป็นยังไงนะครับนิสัยเป็นบ้า
ก็เฮ้ยเราอัปเกรดเราสร้างชุด Exosuit แล้วเอาไง
เอ๊ะเราสูตรชุดแบบชุดว่ายน้ำเหรอ
เอาเลยไหม
หัวหน้าอย่างเละเลย
ใช่
มันมันดีไงฮะมันดีไงฮะ
เอาไงดี ก็ถึกครับ ถึกทน
อืม
แล้วก็ดำน้ำอ่ะแบบหุ่นยนต์อ่ะ
ก็ ก็ดีดิ
เออ
อ๋อ
หน้าอยากเละเลย
เหมือนหนังเรื่อง Underwater เลยที่แบบว่าโหชุดเหมือนชุดหุ่นยนต์อะ
ครับ เอาไหม
อย่างที่ ก็ดีนะดีฮะเอาเอา
ใช้เวลาครับหนึ่งนาที สองนาที
สองนาทีนะ
โอเคนะลองครับกันเลย
ได้ได้ได้
สองสอง
นิสัยเป็นบ้าก็มันไม่ได้มันไม่ได้มีผลอะไรไหมกับเกมอ่ะ
ไม่ครับ
เออมันแค่ตั้งไว้อย่างนั้นเองฮะ
ใช่แต่ถ้ามันตั้งตรงตัวก็ซวยหน่อยครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันอาจจะมีผลกับพวกการติดเชื้อติดยาหรือว่ายายาอะไรพวกนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไอ้ ไอ้นี่ไง ไอ้ตรง ไอ้ตรงวัตถุเอเลี่ยนอ่ะ
อืม
<coughs> คุณน่าจะมีผลกระทบ มากกว่าคนอื่น
อืมใช่กับพวกนิสัย
หรือ หรือไม่ก็น้อยกว่าคนอื่นนะนิสัยอ่ะ ผมว่าผมว่าน้อย
อืม
น่าจะเป็นผลแบบภูมิต้านทานเลย
อย่างผมครับ
ว่าจะเก็บของเอเลี่ยนแล้วเราจะเกิดอาการภาพหลอนอะไรอย่างงี้
อ่าพานิค
อ๋อ
ตกใจตื่นกลัวควบคุมตัวเองไม่ได้อะไรพวกนี้หรือเปล่า
ใช่ ใช่ครับแต่เป็นบ้าก็ดีครับ
ตัวผมจะแบบ อยู่ๆก็หยิบปืนยิงคนอื่นแบบนี้แหละครับเป็นบ้า
อืม
อ๋อครับ
อ๋อ
งั้นถ้า
แต่ส่วนส่วนมากจะทำลายข้าวของครับ
ถ้าทำท่า ถ้าทำท่าจะเป็นบ้าก็บอกก่อนผมจะได้ยิงยิงคุณก่อน ก่อน
แหมกระบองไฟฟ้าก็ได้มั้งคุณแล้วก็ล็อกมือ
อ๋อ
เออ เออนะกุญแจมือก็มี
จะสังหารเลยโหดร้าย
ไม่ได้พกกุญแจ ไม่ได้พกกุญแจมือพกแต่มีดอย่างเดียว
ไส้ไหลแน่คุณเฟย
ไม่เป็นไรครับผม สู้กับไอ้ปลาหมึกมาแล้ว
โอเคครับ
เออ ต้องมีน้ำจิ้มซี
ตัวพิษตายทั้งเรือเลยโอ้โห
น้ำจิ้ม
โอเค
น้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเข้าแล้วครับ
เอชุด exosuit นี่เป็นชุดคุณเฟยเนี่ย ต้องยกให้แล้ว
อ่า
เพราะว่าคุณเป็นช่างเชื่อมรอบเรือ
ใช่
ต้องใส่เอ็กซ์สูทออกมา
คุณเอ็กซ์สูท
เอายามาเก็บในนี่ก่อน
exosuit ประจำเรือแล้ว
ยาเก็บพิษ เอ้ยนี่ยาบ้านี่หว่า
โอเค
พูดเบาๆก็ได้ฮะ
สโมกสักเม็ดแล้วกัน
พูดพูดเบาๆก็ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเซฟหลุดอีกฮะเดี๋ยวเด้งอีก
เซิร์ฟ
อ๋อขอโทษครับเป็น
เซิร์ฟเล่นเดี๋ยวเด้ง
ครับครับ เจอยาบ้าเจอไอซ์อะไรอย่างงี้พูดพูดกันเบาๆฮะเดี๋ยวคนอื่นได้ยิน
เออ เอออ๋อมันใช้ fuel rod ด้วยโถเอ้ย exosuit
หรือเปล่า
มันใช้ fuel rod
อ๋อ มันใช้คือหลอดเป็นพลังงานใช่ไหม
ใช่ fuel rod เดี๋ยวผมแอบจิกของคุณนินนิดนึง สักหลอด
เขามีตั้งหลายอันอ่ะเขามีแบบเต็มตู้อ่ะ
สักหลอดหนึ่งคงจะไม่เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปว่ายน้ำเล่นหน่อย ผมก็เพิ่งเคยผมผมก็เพิ่งเคยใส่เนี่ย
โอ้นอนดีกว่าผมอู้งานแป๊บนึง
โอเค เป็นไงผมอยู่กลางเรือเนี่ย
เอา พร้อมพร้อม พร้อมแล้วอยู่ไหนฮะ
รู้แล้ววิธีแก้นิสัยเป็นบ้า
เออ
อยู่นะฮะ
นี่วิธีแก้นิสัยเป็นบ้า
คุณอยู่ไหนกันเนี่ย
เจอแล้ว
อยู่ในเรือแล้วนี่เตรียมพร้อมแล้วฮะ
นี่ไหมคุณเฟยเอาไหมชุดเนี่ย
โอ้โห
โอ้
นี่มันตัวอะไรครับเนี่ย
เออเอจะเรียกว่าอะไรดีไอรอนแมน โอเคครับคุณเฟยยกให้เลย
โหผมครับ แล้วถ้าผมใส่แล้วเป็นบ้านี่ทำยังไง
<laughs> สับใจครับ <laughs> วิ่งหนีนะครับ
ใส่แล้วก็ ลองออกไปว่ายน้ำเล่นดูก็ได้ฮะ
มันจะ control เองเลยเหรอเวลาเป็นบ้า
โอ้
ใช่ใช่มันหลุดเลย เออเราจะทำลายรัง
สุดยอดเลยถือปืนสิ
ทำลายรัง
อ๋อ
แล้วก็กู้เรืออับปาง
หัวโตแปลกๆแฮะ
เออผมจะเลือกภารกิจที่เร็วที่สุดแล้วกันนะ
เออ เจ๋งอ่ะชอบฮะ เดี๋ยวนะผมดูก่อน
ส่งวัสดุหนังแร่ คุณดูก่อนภารกิจผมเดานี้
อ่าเนี่ยเนี่ยใช่อันนี้แหละแต่ว่าเรื่องภารกิจอะไรเดีย ปางเหรอเนี่ย
กู้เรืออับปางแล้วก็ฆ่าฆ่าละเออ
ดูเวลาแบบ โอ้
รัง
นี่
แรปเตอร์
เดี๋ยวนะมีให้ค่าตัวใหญ่ๆไหม แบบอะไรยึดเรือ
ไม่มีครับมีตัวเล็ก โอ้ยแรปเตอร์ก็ hard แล้วครับ
ขุดแร่ ทำลายรังแรปเตอร์โคน
แล้วก็
ได้ได้ได้ไปไปไปอันเนี้ย
ส่งของโอเค อันนี้นะ พร้อมนะทุกคน
อันนี้แหละ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมพร้อม
ครับ
บนเรือดำน้ำไว้รับความเร็ว สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ถือกีตาร์เดี๋ยวอย่าลืมบัฟให้เพื่อนด้วยนะฮะ
ได้เลยครับ
เอ้าเด้งอย่างเงี้ย
รับสปีด
อะ
ใช่ครับเด้งเลย
เด้งออกมาข้างนอก
อุ้ยเด้งหมดเลยอะไรเนี่ย แค่พายุเข้าโถ
โอ้ยห้าบาท
ผมผมลืมไปแล้ว
ซื้อตอนห้าร้อย
ฮะซื้อมาห้าร้อยเหรอ
ตอนลดเหลือสี่ร้อย
อ๋อฮะ
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะไม่ได้กี่บาท
ผมลืมไปแล้วด้วยดิ อ้าวนี่เราอยู่ตอนไหนเนี่ยอ๋อตอนจะออกเรือดิ
เอ้ยเราเราออกจาก dock แล้วเนี่ยใช่ไหม
โอเคโอเคได้งั้นก็ออกเลย โอเค
ใช่ไหมเราเราออกจาก dock แล้วเนี่ยมันไม่มีขึ้นเส้นทางแล้ว
ใช่ครับ มัน save ใน dock ไงอุ้ย เอ่ออาติดูไฟอยู่หรือเปล่า
ก็น่าจะอาติดูอะฮะ
อาติดูแล้วก็จะลอดซ่อมโอเค
เดี๋ยวเราต้องออกไปข้างนอกใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
เอ๊ะอะไรวะเนี่ย ถ้าผมเอานี้ออก
เฮ้ยเราอยู่โดฟอร่าระวังด้วย
อ๋อมันต้องถือปืนนี่นะ โอเค
นี่ครับ
ถ้าไม่ถือปืนจะไม่ได้
โอเคครับมีใครจะทำสุราให้ผมไหมผมขี่ติดรากไม้แล้ว
ขี่ติดร่างไม้
ใช่ครับสามนาฬิกาครับกำลังเข้ามา
ก็ถอย ขี่ติดร่างไม้ก็ถอยอะ
ครับน่าจะเป็น caller กับ
ใช่ไหม
master caller ครับ
เฮ้ย
ใช้ปืนดัดฟ้าเลยเลยครับ
อ๋อผมเป็นไฟ
เอ้ยโอ้โหมันมันกัดไม่ปล่อยเลยอ่ะยิงไม่ได้ฮะ
โอเคครับงั้นก็สงสัยต้องจักจืดหนึ่ง
อ่าช็อตช็อตนั่นแหละเออไม่ออกเลยอ่าตายตายแล้วตายแล้ว
ไม่ออกด้วย โอเคโอเค
ยัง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 
ตัวข้างหน้าเรือตายแล้วตัวข้างหน้าเรือตายแล้ว
อ๋อตายแล้ว เห็นตัวมันชักกระตุกอยู่แต่นึกว่าจะไม่ตาย
โอเคครับ
อ๋อมันกระอักเลือดไงก่อนตายจากกระอักเลือด
อีกห้าร้อยเมตรถึงสินค้าสูญหายครับ
ตัวเล็กทางซ้ายครับ ตัวเล็กทางสามนาฬิกาเลย
ถ้า
ครับ
อ๋อมันมีบอดยืนอยู่ฮะตรงนั้นไม่เป็นไร
โอเคครับ
โอเคมี
เราจะไว้เก็บแร่ไหม
มันไม่เก็บครับเพราะว่าเราเวลาเล่นน้อยครับ
อ๋อได้ได้โอเคภารกิจเดียวโอเคครับ
น่าจะไปได้สองเอยจบอันนี้แล้วน่าจะไปอีกอันหนึ่งได้อะถ้าไม่ได้เก็บแร่นะ
โอเคครับ งั้นก็กู้สินค้าไม่ต้องรูทครับ
เออก็ได้นะมันไม่ได้ใหญ่ไหม
โอเคครับมาถึงแล้วครับเออสเปลลิ่งมา
โอ้โห สไปริง
โอเคครับถึงที่หมายแล้ว
เอ
โอเคครับปืนใต้ท้องเรือเช็คด้วยครับ
โอ้ ฟอล่าว่ะวน
ฟอล่าเหรอฟอล่าบอลไหนครับ
มั่นใจ อยู่ข้างบนเรือใช่ป่ะไม่รู้นะเอ้า เราต้องกู้เรือซากเรือเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
แต่ว่าแค่ไปเก็บสินค้าไม่ต้องซ่อมใช่ไหม
ใช่ครับไม่ต้องรุดครับ
ผม
โอเคออกกันได้
เตรียม เตรียมกระสุนก่อน
โอเคผมมีสองโล ไปคุณเฟยไป
ได้
รับทราบครับ เอ๊ะ
ไปไปไป
ไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมไม่มียาในเอบอกคอ เออคุณเฟยมีปลอกคอยายัง
อ่ายังครับ
ยังเหรอผลิตได้นะหรือว่ายังไม่เอา
ไม่เป็นไรครับยังไม่ต้องเอาก็ได้
อ่ะได้ได้ คุณเฟยเอาชุดนี้ชุดม่วงชุดม่วง
อ๋อชั่วโมงแล้ว
ชุดม่วงได้ปลาไหลปลาไหล
รับทราบ
อ้าวคุณโก้ไปแล้วใช่ไหม
เออ ก็ออกกันมาหมดก็ได้
ม่วงม่วง
เนี่ย
จะได้เก็บเร็วๆจะเอาไอ้นี่ไหมสกูตเตอร์เก็บฮะอะไรเนี่ย
ไป
อะไรหล่น
อะไรอ่ะเออ
เอ๊ะนี่ใช่ชุดม่วงไหมเนี่ย
อ๋อ
ชุดม่วงมันเป็นดำๆหัวม่วงครับชุดปลาไหลอ่ะมันจะบอก โอเคมีตัวหนึ่งครับ
อ๋อใช่ครับใช่ชุดปลาไหลถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
ข้างหลังข้างหลัง
โอเคอย่าขวางทางปืนมันโอเคครับ โอเคเดี๋ยวผมจะผ่าเข้าไปนะ
อืม
อยู่ตรงไหนนะครับกูซ่า
โอเคลง
ล่างอยู่ข้างล่างครับสามนาฬิกาเอ้ยหกนาฬิกาไม่ผิด
หกนาฬิกา
เอ่อผมว่าแนวดิ่งไม่ work อ่ะเราก็น่าจะเข้าเป็นแนวระนาบดีกว่าเนาะผมว่านะ
เนี่ยจากหน้าเรือนี่เลย
โก้ ใช่ใช่ โอเค เดี๋ยวผมลอง
ไหนดิตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้นะโอเค
โอเคผมเจอ
เข้าได้เลยนี่หว่า
เดี๋ยวผมผ่าเลยนะ
หาอะไรครับ
โอเค
มอร์ฟีน เจอเจออะไรปะ
ไม่มีครับ
ไม่มี
เฮ้ยเจอมาลาสมิธ
โอเค
เจออะไรนะ
เจอคนนะ
อ๋อโอเค
อ๋อ น่าจะเป็นคนที่ เราต้องฆ่าอ๋อเขาตายอยู่แล้ว
กู้ได้กู้ครับ เราเร่งด่วนไม่มีของอะไร โอเคครับขึ้นชั้นสองได้ครับเอ่อค้นตามแนวระนาบ มาคุณโก้ โอเคไม่มีอะไรเดี๋ยวศพ
เจอศพ อุ้ยนึกว่าซอมบี้ตกใจ
เดี๋ยวศพเดี๋ยวศพ
แล้วคุณเคยรู้เลยก็ได้นะศพ
อยู่ห่างเขาหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขวานมันไปโดนโอเคลงศูนย์มันใหญ่ โอเค
ได้ชุดเกราะ ตัวอยาก
โอเค
เห็นมาเห็น
เรือ
เขาเลิกครับเขาเลิกมาครับ
มาเห็นมา
โอเคตายตายตาย
ไปปะ
ซ้ำอีกทีตายไหมหัวขาดแล้ว
หัวขาดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเติมกระสุนแป๊บนึง
โอเคครับ โอเค
ทราบกับผมเขาเว้ย
โอเค โอเค
พร้อมไหมครับ
ผมนอนต่ำๆแล้วกันนะ
ยังยังยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม ช่องเต็มขึ้นมาอีก
โอเคครับ
อ่ะพร้อมพร้อมพร้อมลุยครับ
พร้อมพร้อมโอเค โอเคไม่มีอะไรครับ โอเคข้างหน้ามีข้างหน้ามี
เออเสียง
ระวังนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหมอบตามไหม
ผมหมอบกลางแล้วกันผมอยู่กลางกลาง
โอ้
อุ้ยโอเคโอเคยิงยิง
น้ำและไอ้ล่างล่างล่าง
โอ้ด้านล่างด้านล่างด้าน
ยิงเลยยิงเลย อ่ะยังไม่ตายยังไม่ตาย
ยิงเลย
โอ้ย
กระสุนหมดกระสุนหมด
ไม่ผมต่อให้
เนี่ย มามาเดี๋ยวคุณเฟยยังนิ่งเดี๋ยวผมเช็คกลางอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
เลือดออกนิดนึงครับ กับกระสุนเฉียวนิดนึง
โอเคครับ โอเค
ถลอกถลอก
มองฟีนไปหลอดหนึ่ง
คือแผลถลอกนี่ต้องมอร์ฟีนเลยเหรอ่ะ
ใช่ถลอกไหมล่ะลูกสุนเข้าหัวครับ
โอ้โหอ๋อเออผมเอาหัวโผล่ไปนิดนึงเมื่อกี้
ลูกกระสุน ลูกกระสุนเฉียวเฉียวเฉียวครับ
โอเคโล่ง โล่งโล่งโล่ง โอเคด้านล่างมีอีกชุดหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะผ่าไป
เนี่ยเราจอดจอดตรงนี้ไหมเนี่ยจอดตรงนี้แล้วเข้าข้างใน
จอดจอดจอดก่อน ครับ
เอาทางนี้ก็ได้
โอเคครับโอ้
โอ้ยน้ำดัน
น้ำดันน้ำดัน
ขึ้นบนเลย
จอดจอดไหมจอดนี้ไหม
เฮ้ยตู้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 
จอดนี้ไหม
โอ้
ระวังหน่อยระวังระวังโดนขวาน
จอดจอดจอด เออคุณคุณไฟอยู่ล่างผมอยู่บนแล้วครับ cover
ครับ จากนั้นคุณซีวายก็โดน สองคนลุมยิง
ครับ
ศพศพศพ
ตบตบครับขึ้นชั้นบน
แล้วเรา เรายิงคุณเท่ให้ตายก่อนแล้วเราค่อยยิงมอนก็ได้ครับ เฮ้ย
ระวังนะเดี๋ยวคนโดนด้วยขวานผม โอเค
โอ้โห หัวหัวหัว
โอเคครับไม่มีอะไรเจอสินค้าไหม
น่าจะโดนนะหัวผมเมื่อกี้
โอ้ย ยายาเพียบเลยฮะ
เจอสินค้าไหม
สินค้ายังไม่เห็นเลย
เหรอ
ไปซ่อนอยู่ไหนวะ
ยาเหรอเออเอาอันนี้กับอ่า
เรื่องโปรตีน
ไม่ค่อยมีของอ่ะ
ตัวนี้โอเคครับก็เชิญเก็บนิดๆหน่อยๆ
ยาแก้พิษเอาหมดเลยแล้วกัน
โอ้ ยาดีพอมี
เนี่ยเครื่อง ไอเครื่องเซ็นเซอร์
มามาเดี๋ยวผมพาให้
แรงดันน้ำ
หลบหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวโดน โอเค อ่าเดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าสินค้าอยู่ไหน
อ่าหมดแล้วเคลียร์แล้วทุกชั้นแล้ว
สินค้า สินค้าสองลัง
สองเอามาทางนี้เหรอ
อยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างครับเขาบอกว่าอยู่ด้านล่าง ตรงคางเรือ
เขานี่ใครบอกอ่ะ
หน้า หน้าเรืออ๋อเอจอ จี พี เอส
อ๋อผมนึกว่าแบบว่าคนที่นอนอยู่แถวๆนี้บอก
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นนะ ทำเป็นของจริงไม่ได้
อ้าว คุณ
อยู่ด้านล่างเหรอ
ซีวายเดินรถเนี่ย
ครับ นิดหน่อยครับเฮ้ยระวังระวัง
เต็มเต็มเลยครับ
ไม่เจอแฮะหรือว่าผมเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย อะ โดนอะไรบ้าง
โดนนี่ไอเหมือนอะไรชนเรือแล้วมันกระแทกอะ
เออคุณโดนขวานผมหรือเปล่า
ขวานแน่เลยโหโคตรแรงเลย
แรงนี่อยู่ในมือผมด้วยดิแรงนะ
เออ
โอเคเจอแล้วอยู่ที่นี้โหทำไมมันมาอยู่ที่นี่เนี่ยสินค้าเนี่ย ดูดิ สองกล่อง <laughs> ที่สุดเลย
เฮ้ยข้างบนใต้
ของ
เออ
เกิดภารกิจ
คนนี้
เออเดี๋ยวผมต้องผ่าต้องผ่าไอ้ไอ้กล่องนึงออก คุณเฟยเอาขึ้นเรือเลยครับ
นี่เหรอ
ได้ครับ
เนี่ยอยู่ในเนี้ยกลางสินค้าเห็นไหม
ได้เลยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เนี่ยเห็นไหมกลางสินค้าเนี่ยมันติดมันติดบั๊ก มามามาให้หมอช่วยเอาอะ
อ๋อ เห็นแต่ขวานยังไม่เห็นไม่เห็นสินค้าเลย
โอเคครับมาผมได้แล้ว
เอามันออกมาอ๋อโอเค
โอเคโอเคไป
กลับกลับ
กลับกลับ move move move
กลับกลับกลับ
move on move on
ครับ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 
อืมออกเรือเลยตอนนี้
โอเคครับ
โอ้ยติด
เอ่อใต้สุดใต้ตูดเรือมีรอยอยู่นะ
โอ้ มีอะไรนะ
มีรอยอยู่
แล้วเราไม่เราไม่แบบว่า รูดของอ่ะ
อ๋อไม่ครับ ก็คุณมีเวลาน้อยนี่
ก็ยังพอรู้ได้อยู่นิดๆหน่อยๆนะไม่เอาแล้วใช่ไหม
อ่า ไม่เอาไม่เป็นไรละมันในนี่
โอ้
อ่าคุณคุณคุณเฟยคุณวางตรงนั้นก็ได้ตรง
อ๋อรับทราบครับ
หน้า airlock ก็ได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมเติมยาแป๊บนึง
โหตูดเรือโดนอะไรกัดไม่รู้ฮะ โอเคซ่อมเรียบร้อย เอาหมักแดนจะออกไปไหนอะ
อืม
เห็นหมักแดนทำท่าใส่ชุดว่ายน้ำเหมือนจะออกไปข้างนอก
มันว่าต้องการชุดดำน้ำไม่รู้ออกไปทำไม
โอเคงั้นเราออกเรือได้นะครับอีกร้อยเมตร dock ครับ
นะฮะ
เอ่อ ห้านาฬิกาครับ ไม่รู้ว่าจะ dock ทันมั้ง
นี่มันยิงเรียบร้อยแล้ว
เลยเลยเลย ไปชนกันเลย
อ๋อทำไมเพื่อนเจ็บอ่ะ โอเครับทราบรู้เรื่อง
เสร็จเป็นหนึ่งภารกิจ
อ๋ออ๋ออ๋อตกใจ
คุณเฟยเลเวลเท่าไหร่แล้ว
อยู่เห็นอะไร เห็นอะไรลบๆผมตกใจหมดเลยผมเพิ่งอัพได้ขั้นหนึ่ง
อ๋อมาเดี๋ยวผมเร่งให้